ขอบคุณนะครับทางมูลนิธิอมตะใช่ไหมต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะอาจจะเพราะทางราชการเรามีไม่เพียงพอนะทางภาคเอกชนโดยเฉพาะมูลนิธิได้กรุณาให้ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็ได้กรุณาสนับสนุนงบประมาณเพื่อใช้ในการดำเนินการนี่ก็จะเป็นประโยชน์คิดว่าหลังจากอบรมนั้น ก็จะได้องค์ความรู้หรือได้วิธีการแนวทางที่จะดำเนินการให้มีประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาช้างป่าที่มีผลกระทบต่อ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่ให้ความสำคัญและก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับจังหวัดนครราชสีมาพร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงานที่ได้จากการประชุมวันนี้ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอร่วมกับทุกท่านนะครับเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการอนุรักษ์และการจัดการช้างป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ณบัดนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับ ตัวผมเองตอนนี้ก็เปลี่ยนบทบาทนะครับจากการทำหน้าที่ ในส่วนบทบาทของภาครัฐโดยตรงนะครับก็มาสนับสนุนการทำงานตรงนี้ แล้วก็ขอมาเกริ่นนำเบื้องต้นนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการ มาประชุมเชิงปฏิบัติการที่นี่
งานในวันนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและมีวัตถุประสงค์อะไรครับ
ครับคือคือในพื้นที่ของกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะครับก็พื้นที่เขาใหญ่เป็นมรดกโลก นะครับเป็นพื้นที่มรดกโลกและปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีปัญหาในเรื่องของช้างป่า ที่ออกหากินนอกพื้นที่อนุรักษ์ ไปสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนนะครับคือทาง กรมอุทยานแห่งชาตินะครับแล้วก็ทางสำนักอุทยานร่วมกับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า ก็ มีภาคเอกชนนะครับโดยมูลนิธิอมตะนะครับท่านก็เข้ามาให้ความร่วมมือ ร่วมด้วยกับทาง ผู้เชี่ยวชาญจากสหรัฐอเมริกา ก็ เห็นควรว่าจะต้องมีการจัดประชุมหารือกันเพื่อจะจัดทำแผน จัดทำแผนของกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับจัดทำแผนขึ้นมาเพื่อที่จะดูปัญหาเรื่องช้างป่าเนี่ยให้ครอบคลุม เพื่อที่จะลดสิ่งสำคัญเลยคือเพื่อลดปัญหาไม่ให้ช้างออกนอกพื้นที่หรือเมื่อออกแล้วจะทำยังไงที่จะ แบ่งเบาความทุกข์ของพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาแล้วก็ป้องกัน ที่สำคัญเลยคือจะมีมาตรการยังไงที่จะป้องกันไม่ให้ช้างออกนอกพื้นที่ครับ
แล้ว โครงการนี้ เป็นเฉพาะบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หรือว่าทั่วประเทศครับ
เบื้องต้นเบื้องต้นที่วันนี้เป็นการ พูดคุย เป็นการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อระดมความคิดเห็นหาแนวทางหามาตรการในการจัดทำแผนนะครับของพื้นที่ของกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ซึ่งเมื่อได้แผนมาแล้วก็จะขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติซึ่งตรงต้องอาศัยภาคส่วนต่างๆรวมทั้งการผลักดันระดับนโยบาย อย่างที่เรียนว่าปัญหาในเรื่องของช้างป่าเราไม่ได้จำกัดวิธีการ ท่านเสนอแนวทางได้แต่แผนงานที่จะสามารถปฏิบัติได้ต้องเป็นแผนงานที่มีทั้งแผนงานแผนเงินมีงบประมาณมีการสนับสนุนสามารถปฏิบัติได้จริง เมื่อปฏิบัติได้ผลก็จะขยายไปสู่พื้นที่อื่นๆซึ่งก็ถือเป็นมิติหนึ่งเพราะว่าในการจัดการแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันบริบทของพื้นที่ไม่เหมือนกันกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ก็เป็นกลุ่มป่าหนึ่งซึ่งมีลักษณะเฉพาะ นอกจากช้างแล้วยังมีกระทิง นะครับที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดการ ต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องหารือกับทุกภาคส่วนลักษณะเช่นนี้ในการที่จะระดมความคิดเห็นครับ
ข้อห่วงใยและการบูรณาการเนี่ยจะมีแนวทางไปทางไหนครับ
คืออย่างที่เรียนครับว่า กรณีเราพยายามเอาช้าง เอาไว้ในป่า ที่อยู่ข้างนอกก็จะพยายามขับเคลื่อนเขากลับเข้าป่า เราพยายามสร้างแนวป้องกันไม่ให้เขาออกดึงดูดให้เขาอยู่แต่เขาออกมาก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จะชดเชยเยียวยาแบบไหนอย่างไรเพื่อให้เป็นธรรมและรวดเร็วเราจะพยายามขับเคลื่อนให้ไปทางนั้น ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีโครงการเยียวยาอะไรไปบ้างครับ
คือการเยียวยาเรามีอยู่แล้วในอดีตที่ผ่านมาณปัจจุบันเนี่ยเรา ขอความร่วมมือจากทางการใช้เงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติ โดยทางจังหวัดทางปภ.นะครับในการที่จะเข้าไปจ่ายเงินช่วยเหลือ แต่ หลังจากวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับจะมี การช่วยเหลือเยียวยาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งจะเอาเงินรายได้ของ ของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับไปช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน ก็อยู่ในระหว่างของการรอให้กฎหมายมีผลบังคับใช้ คือหลังวันที่ ยี่สิบหก พฤษภานี้จะมีผลบังคับใช้เราก็จะ เอาเงินส่วนนี้เอามาบรรเทา บรรเทาทุกข์บรรเทาความเสียใจนะครับเป็นการ เยียวยาสภาพจิตใจให้กับผู้ที่สูญเสียครับ
ต่อ กลุ่มจิตอาสาที่ ช่วยดูแลช้างป่าตามพื้นที่ของตนเองเนี่ยทางกรมอุทยานมี ข้อคิดอย่างไรครับ
คือเรา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เรามีเงินอุดหนุน ให้กับเครือข่ายเครือข่ายเฝ้าระวังและผลักดันช้างป่า ซึ่งเป็นเครือข่ายภาคประชาชนนะครับมีการจัดตั้งขึ้นมีเป็นประธานมีประธานมีกรรมการบริหารมีเลขาซึ่งจะต้องมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน ซึ่งผลของเขาเนี่ยก็คือการออกมาร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับ ในพื้นที่ของตนเองเนี่ยเขาเฝ้าระวังแจ้งข่าว แล้วก็ผลักดันช้างร่วมกับเจ้าหน้าที่ซึ่งจะต้องมีการให้ความรู้นะครับ จะกระจายไปทั่วประเทศ สองร้อยสิบสี่ เครือข่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เครือข่ายละ ห้าหมื่น บาท แต่ในปีปีหน้าเราก็จะขอประมาณสัก สามร้อยยี่สิบ กว่าเครือข่ายครับผมที่ขยายเพิ่มเติมออกไป เขามีส่วนสำคัญมากในการช่วย นะครับช่วยเจ้าหน้าที่ ช่วยพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับผลกระทบจาก การออกมานอกพื้นที่ของช้างให้น้อยลง
สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผอ.ช่วยฝากข้อคิดไปยัง ชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบเขาใหญ่ครับ
คืออยากฝากที่อยากฝากนะครับเรา เราไม่อยากให้ช้างหรือสัตว์ป่าอะไรออกมานอกพื้นที่ เราพยายามอย่างเต็มความสามารถ ในการที่จะ เอาเขาไว้ในป่าเพื่อความปลอดภัยของเขาเอง แต่สัตว์ป่าทุกชนิดนะครับหากินโดยสัญชาตญาณ เขาไม่รู้หรอกว่าเป็นที่ดินของใคร เขาไม่รู้หรอกว่าใครปลูกไว้เขารู้ว่าเป็นของที่เขากินได้เมื่อกินแล้วก็ติดใจในรสชาติ เขาก็จะมาใหม่ อยากจะฝากว่าการเฝ้าระวังและผลักดันต่างๆโดยถูกวิธีไม่ทำรุนแรงกับเขามันจะทำให้ผล ข้างหน้าเขาจะกลับไม่มาทำร้ายเรา การใช้วิธีรุนแรงกับเขาเหมือนกับการ เตะลูกบอล อัดใส่กำแพงยิ่งเตะแรงเท่าไหร่มันจะกระดอนกลับเรียงเท่านั้น แล้วปราศจากทิศทางในการควบคุม เพราะฉะนั้น ให้ ให้ ฝากไว้ว่าเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันเขามาโดยสัญชาตญาณมนุษย์ มีมันสมองเหนือกว่า มนุษย์สามารถปรับปรุงสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามารถมีวิธีการในการที่จะหลีกเลี่ยง แล้วก็ช่วยกันผลักดันเขากลับเข้าป่าโดยถูกวิธีมันก็จะ ทำให้การอยู่ร่วมกันที่ใช้คำว่าอยู่ร่วมกันคือต่างคนต่างอยู่ให้เขาต่างคนต่างอยู่อย่างมีความสุขครับ